สวัสดีครับ ผมเซลแมนนะครับที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะพาไปชมความพิเศษของรถรุ่นนี้นะครับ Spacecab หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับเกียร์ออโต้คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาท สำหรับสีขาวคันนี้ลูกค้านะครับทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันจากไค sporty นะครับล้อแม็กขอบสิบแปดโหลและจัดทรงให้ฝากระโปรงหน้า Kevlar นะครับของวันซ่าอันนี้เป็นของแท้นะครับลาย เอฟ วัน ภายในก็จะเป็นพวกเบาะหนังนะครับหรือจอพร้อมกล้องมองหลัง สำหรับคันนี้นะครับเป็นลูกค้าจากช่องทาง YouTube ของเราเองนะครับมารับรถจากจันทบุรีเลยเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะครับเมื่อรถทำการตกแต่งหรือติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนสวยงามขนาดไหนนะครับ ครับผมและนี่คือเจ้าของรถนะครับพี่นุชเงินโตนะครับวันนี้มาทำการรับรถที่โชว์รูมเอกชัยของเรานะครับมาจากจันทบุรีเดี๋ยวสอบถามลูกค้านิดนึงนะครับว่าเมื่อเห็นรถตัวจริงเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะครับ
อะไร วันนี้เรามารับรถเหรอคะก็รู้สึกประทับใจมากๆนะคะก็ประทับใจน้องแมนบริการดีมากแล้วก็ในเรื่องของก่อนการซื้อค่ะเราบอกเลยว่าเราตัดสินใจจากน้องแมนจริงๆนะคะให้ข้อมูลดีมากให้บริการดีมากถ้าเกิดว่าพี่มีเพื่อนเดี๋ยวพี่ก็แนะนำให้อีกชอบค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
อ่าพี่พี่ครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับรถเมื่อทำการตกแต่งรายละเอียดคันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ และนี่นะครับคือ Spacecab หนึ่งจุดเก้า เกรด S Gear Auto นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นลูกค้าช่องทาง YouTube ของเรานะครับ ทำการตกแต่งเพิ่มเติม ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับเป็นคาร์บอน Kevlar ครับ นี่นะครับ ของมันซ่าไลท์ เอฟ วัน นะครับ นี่ครับผม ตามด้วยชุดกระจังหน้านะครับ Kevlar เช่นกันครับ นี่ครับกระจังหน้า Kevlar แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เพิ่มไฟตัดหมอกเข้ามานะครับ สำหรับในเกรด S จะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ด้านล่างก็เป็นสเกิร์ต จาก s-sporty นี่ครับผม รับชมล้อแม็กกันนะครับ ล้อแม็กเป็นใบพัดขอบเงิน พร้อมน็อตล้อดุมล้อคาลิปเปอร์เบรกเป็นสีแดงทั้งชุด มาสเปคยางครับ สองห้าห้า ห้าสิบ ขอบสิบแปด นะครับ คันนี้นะครับโหลดหน้าสองหลังสาม นี่นะครับ โหลดหน้าสองหลังสาม สเปคที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ พร้อมด้วยนี่ครับ สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ใส่ s-sporty คันนี้ทำการติดสติกเกอร์เพิ่มนะครับ ลูกค้าสั่งเพิ่มเข้ามานะครับ สติกเกอร์จาก s-sporty เช่นกัน นี่นะครับ มีตรงนี้แล้วก็ด้านข้าง แล้วก็มีด้านท้ายอีกชุดหนึ่ง เสาประตูนะครับ เป็นเคปล่า นี่ครับ อันนี้เป็นกันศาสตร์ อันนี้เป็นกระจกมองข้างนะครับ เคปล่าเหมือนกันนะครับ อันนี้เน้นเคปล่าทั้งคันเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ในด้านท้ายครับ ตัว S ก็จะเป็นไฟธรรมดา พร้อมด้วยชุดสเกิร์ต เป็นชุดเต็มแบบนี้นะครับ สำหรับเกรด S จะไม่มีกันชนท้ายติดตั้งมาให้ นี่ครับ ติดตั้งครบแล้วก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ อันนี้สติกเกอร์นะครับ คือเปิดประตูท้ายเป็นสีดำ ใคร sporty ครับ อันนี้เป็น กล้องถอยหลัง สำหรับภายนอกนะครับ อันนี้เป็น ฝาโปร่งเดิมนะครับ เอาลูกค้าให้ลูกค้าเอากลับไปด้วยครับ พร้อมสปอยเลอร์ อันนี้ลูกค้าไม่ติดตั้งนะครับ ให้กลับไปด้วย ภายนอกก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันนะครับ รับชมภายในกันนะครับ ภายในเกรด X ก็แผงประตูเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ตรงเท้าแขนนี้จะเป็นผ้า แต่อันนี้ติดตั้งเบาะหนังเพิ่มเติมนะครับ เป็นสีดำตะเข็บสีแดง นี่นะครับ เบาะหนังสีดำตะเข็บสีแดงนะครับ คันนี้ติดตั้งกุญแจรีโมทเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ด้านล่างตรงนี้เกียร์ออโต้ มีล็อกเทคติดตั้งมาให้นะครับ มีสวิตช์ไฟตัดหมอกนะครับ อยู่ฝั่งขวา พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบธรรมดา มาตรวัดก็เป็นตัวมาตรฐานนะครับ อันนี้จอ Android นะครับ ขนาด เก้า นิ้ว สามารถดูหนังฟังเพลงได้หมดเลย เชื่อมต่อมือถือได้นะครับ นี่ครับ แผงแอร์นะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด นี่ครับ ฝั่งคนนั่ง ด้านหลังก็ เป็นแบบนี้ครับผม เกียร์ออโต้ก็ เป็นประมาณนี้ครับ ตัวแคป เดินแคปสีแดงให้หมดเลยนะครับ มีไฟแล้วนะครับตัวนี้ สำหรับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจก็ ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับผมและคันนี้นะครับคือ Spacecab หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับเกียร์ออโต้สีขาวคันนี้อย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจ isuzu นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามเนี่ยสามารถสอบถามมาทางช่องทางต่างๆของผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับชื่อเพจ อีซูซุบางบอนนะครับหรือว่า YouTube ช่องนี้เบอร์และไลน์ที่ขึ้นไว้ให้นะครับสามารถสอบถาม isuzu แคมเปญต่างๆได้ทุกรุ่นนะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องทางต่างของผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปมีรถรุ่นใหม่ๆนะครับผมจะเอามาทำคลิปแบบนี้ให้ดูอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ